โอเคครับผมก็สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับอยู่ผมมีแจ็คนะฮะแล้ววันนี้ผมมีเกม Free Fire Free Fire นะผมมีกิจกรรมมาแล้วนะครับผมเป็นกิจกรรมของถังซานนั่นเองนะครับผมอ่าเดี๋ยวหน้าตากิจกรรมเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย
กล่องสุ่ม ไอ ดี หมวก F งบ เก้าสิบเก้า บาท ซื้อแล้วได้ของ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวลองมาดูกล่องแรกนะครับผม โอเค กล่องแรกเราได้ หกสิบแปด เพชรนะครับผม เดี๋ยวกล่องต่อไปเลยนะ ได้ดีแล้วครับทุกคน นี่ครับมีหมวก F จริงๆด้วยนะครับผมโอกาสออก ห้าเปอร์เซ็นต์ สะสม สี่สิบเก้า ครั้งการันตีหมวก F เลยร้านรับเติมเพชรด้วยเพียงใช้ ยู ไอ ดี นะครับผมแล้วก็มีรหัส Free Fire ขายราคาถูก สนใจเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลยนุกเกอร์โซนจดทะเบียนการค้าแล้วนะครับท่านผู้ชม เจอกันครับ
โอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของชุดของพี่ถังซานเรานั่นเองนะครับผมมา ก็ใครเคยดูอนิเมะเรื่องนี้บ้างนะครับผมมันก็จะเป็นอ่าอนิเมะ สาม ดี นะครับผมของทางทางทางจีนเออประมาณนี้เนาะ ก็มันจะมีทางด้านของตัวชุดของถังซานนะครับผมก็จะมีทางด้านของทรงผมอ่ะเสื้อนะครับผมอ่าแล้วก็กางเกงรองเท้าอันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะแล้วก็จะมีทางด้านของท่าเข้าเทียนพิทักษ์นะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะสวยเลยนั่นเองนะครับผมโอเคนะ แล้วก็ทางด้านของค้อนห้าวเทียนนะครับผมเออ ก็ตัวถังซานเนี่ยมันจะมีเขาเรียกเป็น โอ พี นะครับผมก็จะมีสองวิญญาณยุทธนะครับผมวิญญาณยุทธตั้งแต่เกิดแรกของมันก็คืออะไรย่างเงินคามนะครับผมส่วนอีกวิญญาณยุทธก็คือเป็นค้อนห้าวเทียนของพ่อมันนั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะ ก็จะมีพวกรูปโปรไฟล์นะผมเป็นรูปโปรไฟล์ถังซานอ่าตอนที่มันเป็นเทพสมุทรเออประมาณนี้เนาะแล้วก็ทางด้านของไอ้อะไรเขาเรียก ย่างเงินข้ามแล้วก็วงแหวนหมื่นปีล้านปีของมันนั่นแหละ ก็จะมีพวกโทคงโทเค็นด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะก็สุ่มหนึ่งครั้งสิบห้าเพชรสิบบวกหนึ่งครั้งร้อยห้าสิบเพชรนั่นเองกิจกรรมอยู่ทั้งหมดสามสิบวันนะครับ และทางด้านของแลกเปลี่ยนเนี่ยก็จะมีทางด้านของชุดของถังซานอ่ะ โอเคเป็นชุดของถังซานนะครับผมเสียดายนะมันไม่ได้เป็นตัวแบบใบหน้าของถังซานนะผมมันจะเป็นของทรงผมอย่างเดียวนะเออดูดิเหมือนอะไรกันไม่รู้นะ ไม่ได้จะบูลลี่นะท่านผู้ชมแล้วก็ทางด้านของค้อนห้าวเทียนนะโอ้โห ค่อนข้างเฟี้ยวเลยนะเนี่ยผมถือโอ้โหโคตรเท่แต่มันจะหล่นใส่ คือถ้าไปตีคนเนี่ยบอกเลยนะทีเดียวตายฮะไม่ฮะหมายถึงเราอะโดนเขาสวนยิงทีเดียวนะแล้วก็เป็นทางด้านของท่าเข้าเทียนพิทักษานะครับผม จ่อนะครับผมเป็นท่าแบบพิทักษาแบบหมายถึงว่ามันจะมีอยู่ฉากนึงแหละเออในอนิเมะก็ลองไปติดตามดูได้นะครับผมท่านี้มันก็มีนะ อืม รูปกรอบโปรไฟล์ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคชุดใช้สองร้อยสิบเก้าอ่าค้อนหกสิบเก้าโทเค็นท่าก็หกสิบเก้าโทเค็นรูปโปรไฟล์ อย่างละสิบเก้าโทเค็นนะครับผมแล้วก็มีทางด้านของปืนกังๆนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะ ก็โอเคนะครับผมก็ใครหมดอะไรยังไงเท่าไหร่ก็ช่วยกันคอมเมนต์นะครับผม ก็ส่วนตัวนะครับผมไม่นี่เขาเห็นส่วนตัวแล้วนะครับผมว่าถ้าใครจะจัดเนี่ยถ้าเอาไปสะสมผมก็แนะนำแต่ว่าถ้าไม่ได้สะสมมือสายได้แบบว่าเอ้ย ซื้อมาแล้วต้องเล่นเลยหรือว่าเอาแบบมาเล่นเล่นเตะตลอดยาวๆเงี้ยก็ไม่แนะนำเท่าไหร่เพราะว่าชุดอะมันไม่ได้แมทกับชุดไหนเลยเออถ้าพูดตรงทรงผมก็ แล้วแต่ว่าเออคุณจะเอาทรงผมนั้นไปใส่กับอะไรผมก็มองว่าเออถ้าทำแบบนี้ก็ค่อนข้างเท่แต่ว่า มันก็ไม่มีใครเล่นหรอกครับถ้าทำอย่างเงี้ยเออประมาณนี้แล้วก็กันนะ โอเค ก็ใครหมดอะไรยังไงเท่าไหร่ก็ช่วยคอมเมนต์นะครับผมก็ที่อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนั่นเองนะครับผม โอเคอย่าลืมนะผมเว็บของนุกเกอร์โซนนะครับผมอ่าแล้วเติมเพชร Free Fire ยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่นเอง